สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่าน มื้อนี้ก็เอาเลขสรุปของ มาสีหมอกกับ รวมหวยดัง สรุปเลข ท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สรุปเลขท้ายเด้อจ้า เอาของ มาสีหมอกนี่แหละจ้า เอาของมาสีหมอกนี่แหละจ้ามาสรุป ให้พ่อแม่พี่น้องได้ รับชมว่า เลขสรุปของแอดนี่ จาก มาสีหมอกกับ รวมหวยดังนี่ จะมาตัวใดเนาะจ้าเนาะ ตามที่แอด เฮ็ดนี่เนาะ สมมุติว่า นี่ แม่นชัวนี่เนาะ อาจารย์แม่นชัวนี่ เพิ่นมาแปดกับสี่เนาะจ้ะเนาะ แอดก็จะเอามาขีด แปด นี่ค่ะ ขีดแปดแล้วก็ มาขีดสี่เนาะ นี่ นี่ ขีดแปดแล้วก็ขีดสี่ ไอ ยอดภูดะนี่ นี่เนาะ เด่นสอง เด่นสอง แอดก็เอามาขีด ขีดที่สองเนาะจ้ะเนาะนี่ ขีดนี่ นี่ ไอ้ นี่อันนี้โชคทวีนี่เพิ่นเด่นเจ็ดเนาะ แอดก็มาขีดที่ เจ็ด ขีดที่เจ็ด นี่ค่ะขีดที่เจ็ด สรุปแล้ว แต่ละอาจารย์เนี่ยเพิ่นให้มาตัวเด่นตัวใดนี่ แอดก็มาขีดเนาะ ของมาสีหมอกนี่ แอดเอามาขีดนี่ เลขสองนี่ สิบแปด สิบแปดอาจารย์ เนาะ มาสีหมอกนี่ เลขสองมาสิบแปดอาจารย์ เลขห้ามาสิบสามอาจารย์ สรุปแล้วนี่ก็เป็นเลขเด่นนี่ เด่นห้า เด่นสองกับห้าเนาะจ้ะเนาะของมาสีหมอก เลขห้านี่เด่นสิบสามอาจารย์ นี่จ้ะ ส่วนเลขหกนี่ เลขหกเด่นแปดอาจารย์ ที่มาขีดไว้ ส่วน รวมหวยดังนี่ รวมหวยดังนี่ นี่ที่เอามาขีดนี่เนาะ เลขสองนี่ มาหาอาจารย์ มาหกเด้อจ้า มาหกอาจารย์ ส่วนเลขหกนี่มาสี่อาจารย์ จ้ะ สรุปแล้วไอ้ รวมหวยดังนี่จะ เด่นสองกับหก ส่วน มาสีหมอกนี่เด่นสองกับห้า สรุปแล้วสองสำนักนี่เนาะ สองสำนักนี่จะเด่น สอง แล้วก็ห้าแล้วก็หกเนาะ สองสำนักนี่เลขเด่นเพิ่นมา เป็นเลขท้ายเนาะจ้ะเนาะ เป็นเลขท้าย เด่นสอง เลขล่าง เด่นสองอันนี้อันนี้ของไอ้ หวยดัง เด่นสอง สองหก เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ของมาสีหมอกนี่ เด่นสองสองหก ของ แปะกงมาสีหมอกนี่ ก็ ข้างล่างเพิ่นเด่นหกเนาะจ้ะเนาะ นี่เป็นสองหก จ้ะ นี่ แล้วก็เลยเอามาสรุปใส่กับ เลขท้ายเนาะสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ ของติ๊กฮีโร่ เอาเลขท้ายมาเบิ่งเด้อจ้ะ มาให้เบิ่ง นี่จ้ะ เลขท้าย เพิ่นว่า เลขกำลังดังนี่เลขดังนี่ พลังเลขดังนี่ สองนี่ มาร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นบ่จ้ะ สองมาร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ มีสองอย่างเดียวจ้า มีสองห้า สองหก แล้วก็ สองสามนะจ๊ะเนาะ เลขสองสามนี่เป็นเลข วันปิยะเนาะสองสาม เพิ่นว่าเลขท้ายนี่ สลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ สองมาร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเอาเลข สรุปมาให้เบิ่งเนาะ ถ้าเป็น เลขติดสองนี่ ของติ๊กฮีโร่นี่ เนาะ มีสองอย่างเลยจ้า อันนี้เลขท้ายของเพิ่น ก็มีสองห้าสองหกนะจ้า กับสองสาม พิจารณาเอาเด้อจ้า พิจารณาเอา ของรวมหวยดังนี่เนาะ รวมหวยดังนี่ เขาจะเด่น สองกับหก ส่วนม้าสีหมอกเด่นสองกับห้าฉะนั้นเลขห้ากับเลขหกก็มีความสำคัญคือกันเด้อจ้า เลขห้ากับเลขหกก็มีความสำคัญคือกัน ก็เลยเอามาสรุปใส่ อันนี้เด้อจ้า เดี๋ยวสิอธิบายให้เบิ่งเด้อให้ฟังเด้อจ้า อันเลขสรุปของไอ้ สรุปพิเศษของ อันนี้เพิ่น สรุปห้า ห้านี่เพิ่นว่ามาแน่นอนเนาะจ้ะเนาะ เลขสรุปเลขห้านี่มาแน่นอน ตรงกับไอ้ มาสีหมอก เนาะเด่นสองกับห้า แต่ว่าหวยดังนี่เพิ่นมา สองกับหก ก็เลยเอาห้ากับหกนี่มาใส่กัน อันนี้สามารถเป็น อาจจะเป็นเลขท้ายได้เนาะจ้ะเนาะ สองห้าสองหกเลยจ้ะนี่เบิ่งค่ะ อันนี้เป็นตัวกลับเนาะ เป็นห้าสองเลยจ้ะ เป็นตัวกลับของสองห้าเนาะ นี่เป็นห้าสอง แล้วก็ อันนี้ก็ห้าสองคือกันเป็นตัวกลับ แอดก็เลยเอามาสรุป บกบ่น่าจะพลาดเด้อจ้า เลขสรุปเลขเด่น งวดวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเลขสรุปเด้อจ้า สรุปเลขท้าย สองตัว ขอสรุปเป็น สองห้าเป็นเลขสองห้ากับสองหก แล้วก็เลข ห้าหก อันนี้เป็นเลขกันนะจ๊ะ จะตรงกับหลายสำนักอยู่ค่ะเลขสองหก โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า อันนี้เอาเลขท้ายมาสรุป ให้ท่านผู้ชมได้ รับชมเบิ่งค่ะ เอามาวิเคราะห์แล้ว เลขท้ายเพิ่น สองห้าสองหก ห้าหก แล้วก็เลขกันไว้ก็คือเลข แปดสอง แปดสองหรือสองแปดเป็นเลขกันเนาะจ้ะเนาะเพิ่นว่ามาสามสามอาจจะกลายเป็นแปดเนาะจ้ะ ก็เลยกันไว้ให้กันไว้ เลขแปดสองนี่ก็มาหลายอาจารย์อยู่จ้ะแต่ว่าเพิ่นหักเป็นบน แต่ว่าล่างเพิ่นมาสองแน่นอนจ้ะ มาวิ่งนี่มาสองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่นล่างเพิ่นก็มาแปดสองคือกัน ก็เลยอยากให้กันไว้เนาะจ้ะเนาะ ของแอดก็ได้มาจังซี่แหละจ้ะ ได้มา สองห้ากับ สองหกเด้อจ้ะเพราะว่ามาจากหลายสำนักเนาะจ้ะเนาะ ก็ขอสรุปเลข ท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มักบ่ เลขที่คุ้มเขียวไว้นี่ ถ้าบ่มักก็ผ่านเด้อจ้า ถ้ามักก็ โปรดกดไลค์กดติดตามให้ได้เด้อจ้า จะได้บ่พลาดงวดต่อไป ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่รับชม คลิปของเฮานี่ คลิปสรุปเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ ตั้งแต่ต้นจนจบ ก็ขอให้ โชคดีเด้อจ้าให้ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลนี่ ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อจ้า สวัสดีจ้า